น้องฟาเรีย ยิ้มกล้องหน่อยเร็วยิ้มกล้องหน่อยเร็ว ไม่หลับไม่นอนนะ นายยิ้มหน่อยเร็วยิ้มยังไงเร็ว นี่นะครับน้องฟาเรีย ยังไม่นอนครับ เป็นคนนอนดึกนะครับ อายุเพิ่งได้ สิบเดือนแล้ว หาวแล้วหาวแล้ว ฟาเรีย ดูดูกล้องหน่อย